เอ่อ คือผมไม่รู้แล้วว่านี่คือเกมอะไรแต่ ผมจากคิดเกมนี้ เกมนี้ชื่อ Bot World นะครับไม่รู้ว่าเล่นอะไรก็ ช่างแม่งนะ <laughs> เล่นเลยครับลิซ่าไม่เอาเป็น buffalo ไม่ผมไม่ใช่ควาย แมวดีแมวก็ สีไหนดี สีนี้สีนี้ ตาแบบไหนตาแบบไหน ตาต้องแบบนักผจญภัย อันนี้มันหมาเลยอะเหมือน <laughs> อันนี้มันหมาเลย นี่เป็นแบบนี้ ชุดตัวละครเหรอ แบบนี้แหละ เท่ดี เออผมอ่านภาษาเกมไม่ออกอะไรเนี่ยไม่มีไม่มีแปลภาษาอะไรเลย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก Test to the act Happy birthday คิดดูคุณชื่อคิดดูเหรอ Sleep Belt อ่านไม่ออกแล้วตอบไปมั่วแล้วกัน ไคเซอร์แทง Defense สองนี่ defense เยอะแน่ๆใช่ไหม เอาไคเซอร์แล้วกัน ไคเซอร์ไคเซอร์หุ่นยนต์ไคเซอร์ ที่นี่ที่ไหนยังไม่เห็นคุ้นเลย ตอนแรกว่าจะอัดเกรนชินแล้วนะ เหมือนโปเกมอนเลย แล้วก็โคตรเหมือนโปเกมอนเลยโอ๊ยกดผิด เขาบอกว่าลากไอ้ตัวเนี้ยลงมา พุ่ม แล้วไง ให้มันตี อ๋อลาก skill ใส่ ไม่ใช่ ลากอาวุธใส่ อะไรวะ นี่มันเกมอะไรวะ ไหวอยู่มั้งใครเสิร์ฟผมอ่ะเออใครเสิร์ฟผมไหวอยู่หรอก เกมดีใจเลยว่าโอ้ย ครบ ข้างบนอ่ะ go to up อีกแล้วอ่ะ ตัวใหม่ลงเลย ไปเลยลูก วางส้นตีน อย่าอู้ตัวนี้เก่งจัดเลย ไอตัวนี้เก่งจัดเลยเมื่อกี้ Bot World Adventures Jesus Christ ตัวอะไรอีก มาแบบพิมพ์เขียวนี่เหรอ ไอ้มึงหล่อมากเลยนะมึงเอาชุดมาจากไหนวะ อ๋อเรียก เอาไว้สร้างตัวละครนี่เหรอ อีนี่เป็นแท้งด้วย แท้งแท้ง เออเข้าใจแล้วกูต้องกดออกตรงไหนกดตรงนี้เหรอ ต้องอัดคลิปแม่งบังอยู่ Where to go? What the fuck แล้วอะไรเนี่ย อุ้ยเราไปตีปีศาจกันดีกว่า ไอตัวนี้ใช่ไหมที่เรามีอ่ะใช่ไหม ไม่อยากลอง ไม่อยากรู้ โอ้ไม่ที่นี่บอทเวิลด์ เชื่อดิผมจะแค่เกมนี้คลิปเดียวอ่ะผมแอบผมแอบเดียวกันแล้วน่ะ มันไหว เป็นไงเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวตัวอาดูเคนเข้าไป โถ อาดูเคน แม่งพุ่งได้ด้วยตัวละครผมไม่น่าเชื่อ ตัวเชื่ออะไรเนี่ย ตัว นี่ตัวอะไรนี่ ว้าวนี่โอ้ ไม่ได้การแล้ว เราต้องฆ่ามัน อืม มาดูเคนสิลูกมาดูเคนเลย พุ่งเข้าไปเลยลูก ตายไปเถอะแก ดูกันอีก ชิง โอ้โห เป็นการวางที่โคตรทุเรศเลยอะผมว่านะ ต้องช่วยลูกเราก่อนนี่ลูกเราตรงเนี้ยเราต้องช่วยเขาก่อนตุ้ม ช่วยกันตีมันเลยลูกช่วยกันตีมันลูกอู้เจอดูใครมาเข้าไป พุ่งเข้าไปปุ๊บป้าบปุ๊บป้าบอันนี้ก็ไม่ตายสักที แถมยิงมันไม่โดนด้วยยิงลูกตัวเอง เป็นไงเดี๋ยวพุ่งเข้าไปเสียบหน้า โต้ บอดโว ตัวอะไรตัวอะไร ยัดกี้บอดเฟรม จีซุส เราจะล้อมันเอาไว้ แบบนี้ได้ปะ จัดการให้แล้วลูก เออ อย่าดูเก่น โอ้ไม่พุ่งเข้าไปลูกทำไมลูกไม่พุ่งเข้าไปอ่ะไม่เข้าใจเลยเอาไป อัพสายผมว่าอัพสาย A ดีกว่า A บวก A บวก สาย A แบบ A บวกนะ ตรงนี้เป็นเนินขึ้นไปเหรอโอ้โหเกมมันดูไม่ออกเลยอะเป็นเนินขึ้นไปด้วยไม่น่าเชื่อ ตรงนี้อะไร What มีของด้วย Return to mom ไปหาแม่ Return to mom ไปหาแม่ กลับไปหาแม่เนี่ย ผจญภัยจัดเลยว่ะมีแม่เลี้ยงด้วยโอ้พระเจ้า มีแม่คอยเลี้ยงดูเนาะ เกมมาหลายเกมนี่แบบ เช่นเกนชินอะขอสปอยนะ ไม่มีพ่อแม่ตัวเอกไม่มีพ่อแม่อะอันนี้เอาจริงนะนี่แม่เหรอนี่แม่เราเหรอฮะ แม่เรา โอ้โหนี่แม่นี่บ้านเหรอ แบบอะไรตัวเนี้ยไอตัวนี้โคตรเท่เลยอะแบบแบบชาร์จพลังปิ้วไปพลังนี่เหรอ ผมว่าผมคิดไปไกลเกินไปว่ะ งัว ตัวอะไรนี่ นี่มันตัวอะไรเนี่ย โหแม่แม่เอาซะผมจำไม่ได้เลยเป็นแม่เนี่ย ไปหาพ่อด้วยแม่บอกอ่ะไปหาพ่อจ้ะลูกไปหาพ่อ ญาติ ไปเราจะกลับไปหาพ่อแล้วผมได้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยตัวละครตรงนี้ ผมไม่อ่านผมอ่านไม่ออกอะช่วยไม่ได้อะ แล้วไงวะ แล้วไง collect deep wood ไปหาไปหาไม้ไหมเหรอ deep wood collect ก็คือได้ก็ก็ไปหาไม้ใช่ไหม ทำไม โอ้ไม่ได้อะไรกันเนี่ย collect collect ว้ามีท่าเรือด้วย เดี๋ยวผมเอาเกมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูดีกว่าเพื่อนผมจะได้เป็นไอเดียไปสร้างเกมเนาะ collect deep wood ตีกับมันก่อน ว้าไอ้หนูว่ะไอ้แกล้ง อ้าว อ้าว มันคือคือมันให้ระวังก่อนงี้เหรอ อ่ายังวางไม่หมด ยังวางตัวละครไม่หมดเลย เมื่อกี้ยิงพลาดอะ ตีมันลูก สู้เขาลูกพ่อ ยังไงลูกสู้เขา สู้เขาลูกสู้เขา อย่าให้อย่าให้เสียฉายาพ่อลูกตีมัน ออกมา เอาตัววางต่อเลย ครับตีมันต่อลูก เพิ่มพลังใส่มัน อย่า <laughs> อย่างนั้นเลยลูก ดีมากลูก ตีกันเหมือนแบบเอาแบบ เอา เอาบทของตัวเองมาตีกันนะเอ้ยเอาแบบเอ้ยเดี๋ยวนั้นมันโปเกมอนเลยว่ะ ได้ของว่ะแล้วแก๊กแม่งก็หนีไปเลยนะ กำลังจะอัปเกรดมาอีก โอ้ยตายละ collect deep wood ถ้านายไม่ให้ฉันออกไปฉันจะ collect deep wood ยังไงล่ะตรงนี้เหรอ ได้เงิน และฉันจะ collect deep wood ยังไงล่ะ อืม ขอคิดแป๊บ collect deep wood เหรอ เอาแบบ เปิด เราจะเปิดให้หมดเลย นี่เพื่อความสวยงาม แต่มันก็แหลกว่ะ Collect deep wood แต่นายไม่ให้ฉันออกไป มันแปลว่ายังไงนะฉันไม่เห็นเข้าใจเลย What are you doing? Collect deep wood แต่นายไม่ให้ฉันออกไปอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะ collect deep wood ที่นายต้องการอย่างไรล่ะ ได้เลยคำถามของฉันล่ะ นี่เหรอ deep wood นี่น่ะเหรอ deep wood โอ้ deep wood โอ้ my god deep wood เรือสร้างเรือให้ โอ้โหเมื่อกี้เรือจมด้วย กับประธานอีกแล้วเรือตู อืม โอ้ อะไรเนี่ย ถ้ามันสนุกผมก็จะเล่นหลายๆคลิปหน่อยนะถ้ามันไม่สนุกก็ อยากให้เล่นก็อยากให้เล่นอีกก็ขอมาแล้วกัน โอ้มีกับปิตันด้วย มีกับปิตันด้วยว่ะ มีหน้า loading ด้วย โอ้พระเจ้า โอ้นี่ที่ที่ไหนเนี่ยพัฒนาชีพเบกเลย โอ้ นี่ในเรือ อันนี้คือในเรือเรือลำแค่นี้ พอเข้ามาข้างในโอ้โหใหญ่ชิบหาย เหมือนบ้านออกกี้อ่ะ เคยดูไหมออกกี้เอเมลสีฟ้า <laughs> เหมือนบ้านมันอ่ะ เออ นั่นแหละ เข้าใจใช่ปะ ทิ้งอัปเกรดเราไปก็เป็นโปเกมอนตัวใหม่ โอ้โหคงดูโปเกมอนมากเกินไปว่ะ อืม ก็น่าจะต้องเล่นหลายวันหน่อยนะ เกมเนี่ย ค่อยๆพัฒนาไปนะภาพมุ้งมิ้งดีก็ ก็เล่นสักหน่อยแล้วกัน แต่มันชอบโฆษณาที่นั่นนั้นที่ น่าเล่นเกมผมอะผมเล่นมอเดลวาชีแล้วผมดูโฆษณาแล้วมัน ชอบเด้งขึ้นมาหมดเลยโหลดบอทโวบอทโวบาเลตเว้ยแล้วแบบโอ้โหเปิดโลกมาแล้ว มีผู้เล่นคนอื่นด้วยเหรอ ในเกมนี้ผู้เล่นคนอื่นด้วย เฮ้ยสุดยอดไปเลยว่ะ ใช่ไหม หรือว่าเกมเป็นเกมออฟไลน์วะ อืม มันไม่ใช่ผู้เล่นคนอื่นมันคือ ออฟมันออฟไลน์พวกมันออฟไลน์ก็ ใจเย็นไม่กินเลย เกมออฟไลน์ไม่นะ เกมนี้ออฟไลน์อย่างนั้นเหรอมันจะทำลายจิตจิตใจที่ฉันต้องการเกมออนไลน์ของฉันจริงเลยอ่ะ ทำลายจิตใจเป็นอย่างยิ่งเออ ทำลายจิตใจของฉันมีแบบนี้ด้วยโอ้มีแบบด้วย โอ้ map สวยมาก โอ้ map สวยมากโอ้ คุณดูดิดิ โอ้ผม ผมไปเรียนวาดรูปมาตั้งนานแล้วผมมาดูเนี่ยโอ้โหผมทำลายจิตใจผมมากเลยผมไม่น่าไปเรียนวาดรูปมาเลย <laughs> ผมร้ายจิตใจมากเลยอ่ะ มันโคตรทำร้ายจิตใจผมเลย ดูดิก็ต้องตีด้วยเหรอต้องตีกับสัตว์ประหลาดต้องตีกับตัวอื่นด้วยเหรอ กลางลงเลยมาดิ มาดิมาดิเก๋าเหรอเก๋าเหรอไม่กลัวเว้ยไม่กลัว มันยิงลูกเราอ่ะไม่ได้อ่ะ ฆ่ามาเลยลูกพ่ออย่างนั้นแหละ level up ด้วย level up โอ้ งั้น ฉันแค่เดินไปหามันเองนะมันมันก็ได้เร็ว เรามาแล้ว มันโจมตีตัวยิงเราแน่เลย เชื่อดิ โจมตีมาลูกฆ่ามาให้ตายลูกอย่าเฮ้ยหนี หนีไม่ฉันยิงผิดอย่างนั้นเหรอ โอ้ยหนีดิ มันโดดหนีได้ด้วยว่ะโอ้ เอาว่ะเอาว่ะ ไม่เคยเห็นอะไรที่ซี cinematic ขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะ ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ผมชอบดูเฮเลมเกมมิ่งแล้วเขาพูดแบบเนี้ย ตูมตามตูมตามแล้วก็จะน้ำได้ Cinematic สุดๆเลยว่าเอออะไรมาเมนิส มาเมนิสลงคลิปใหม่ อืม เอ ไอ อัพสายไหนก็เหมือนกันถูกต้องมา บาร์บีบู บีบูบาบีบาบาบูบูบูบีบูบูบาบาบา ร้านชมมี jetpack ด้วยอินลันโฮม แบบ jetpack จะตีกันมันก็โดดกระโจนเข้าไปเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เอาละดอลลาร์วันนี้เราวันนี้จะมาดูหุ่นยนต์ของเราว่าเราสามารถทำลายหุ่นยนต์ของพวกกระจอกกระจอกนี้หรือเปล่า โอเคจัดเราไปดูกันเลย โอดอลลาร์ดูเหมือนว่าตอนนี้แทบเรากำลังจะเสียเปรียบดอลลาร์ตอนนี้ไม่มีใครเข้าเลยนะดอลลาร์เข้าใจไหมเนี่ย เอาละดอลลาร์ตอนนี้กำลังเรากำลังจะตายแล้วยิงแบกเลย ยิงไปเรื่อยแทบสู้ๆลูกโอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละใครเจอผม ยิงมาเลยลูกอย่างนั้นแหละเอาละดอลลาร์ดูเหมือนว่าเรามีสิทธิ์ที่จะชนะแล้วโอเคจอร์จ พูดมากไป เอาละดอลลาร์เป้าหมายต่อไปที่เราต้องไปคือที่ไหนกันดอลลาร์โอ้ นี่ผมนี่ผมก็ยังไม่ได้มา เราจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆดอลลาร์ว่าเราจะเจอหรือเปล่า อะ auto battle ก็เชิญตีกันไปเลยนะ มันจะ auto ยิงให้ไหมอ๋อ auto ยิงให้ด้วย แม่ง auto ยิงให้ด้วยว่ะเออสบายดี เอาละครับ คุณเห็นใช่ไหมครับว่าคลิปนี้มันสั้นขนาดไหน ตอนนี้ผมจะเล่นต่อแหละไม่มีหรอกผมแค่จะเล่นต่อ แต่มันสั้นนะเราต้องเล่นต่อนะ แกเป็นใครน่ะอ้าวหน้าเหมือนเอซิหน้าเหมือนอาซิอุอะในโปเกมอนอะ ไม่ต้อง auto แล้วไม่ต้อง auto แล้ว งั้นลูกพ่อยิงมาเลย สวยลูก ตุ่ม แตก <laughs> สนุกดีในเกมนี้ สนุก ตรงไหนวะ ผมบอกสนุกดีในเกมนี้คนดูบอกไม่สนุกตรงไหน มันสนุกอยู่คนเดียวมันไม่สนุกเลย เก็บของ อ่า โอเคผมว่าก่อนคลิปมันจะยาวไปก่อนนี้นะฮะ ก็ เอ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่ายมาดิมาจะจับซะดีๆอย่า โอเคส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ส่วนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับผมส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายฮะขอให้โชคดีนะฮะ